เพราะว่าสิงห์เนี่ยดาวมันเดินอ่อนกำลังอยู่เข้าใจไหมอ่ะ อืมนะฮะ อ้าว ลัคนาราศีต่อไป นะครับ ถัดจากธนูแล้วลัคนาราศีต่อไปคือไอ้ไม่ใช่ถัดจาก สิงห์แล้วต่อไปอ้าว ลัคนาราศีเมษเมษมาแล้วครับเมษเมษมีใครลัคนาราศีเมษบ้าง อ่าลัคนาราศีเมษนะเมษมาแล้ว ยูฮู อืม อืม นะครับอะไรเนี่ยอาจารย์เบาๆนะ โอ้ยไอ้แค่ฉันเรื่องท่านจะไปฉี่เนี่ยมันมีปัญหามากนักเหรอไอ้ฉี่เบา ฉี่แรงเนี่ยมันมีผลกับการทำนายไหมอยากจะรู้นักเออ ไอ้ห่าฉี่แดงก็ไม่ได้เว้ย เอออะไรวะเนี่ย ควรจะดีใจดีไหมเนี่ยเออโอเคนะคะ ชาวลัคนาราศีเมษคุณ ดาวอาทิตย์ย้ายไปเล็งลัคนาคุณนะมีผลตรงๆเต็มๆดูหน้าผมนะเต็มๆอืม ดาวอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะหมายถึงบุตรบริวารเรื่องเซ็กส์ต่างๆ ดาวอาทิตย์ไปเล็งลัคเนี่ยเขาว่ามันจะร้อนรน ลัคนาราศีเมษก็หนีไม่พ้นกฎเกณฑ์นั้น ดาวอาทิตย์จะย้ายพรุ่งนี้จริงๆก็คือตีสี่คืนนี้แหละสิบแปดนะสิบแปดตุลา มันอยู่ตรงนี้ไปอีกเดือนนึงอ่ะแล้วเดี๋ยวดาวอังคารดาวพุธก็จะย้ายมาสมทบ นั่นก็หมายความว่าชาวเมษ จะมีความรู้สึกร้อนที่ ร้อนที่หมายความว่าอยู่ไม่ติดที่อาทิตย์เล็งลักเนี่ยอยากจะไปตรงนู้นอยากจะไปตรงนี้ นะครับ นะบางทีก็ แบบอะไรอะอยู่ดีไม่ว่าดีอะเออจะใช้คำว่ากระเฮี้ยนกระหือรือก็ได้ นะครับอยากจะทำนู่นทำนี่ตลอดเวลาอยู่ไม่ติดที่ แต่แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าดาวอาทิตย์ที่ย้ายไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนคู่ครองตรงนี้ไปอยู่ในเรือนของดาวศุกร์ซึ่งดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนคู่ครองเองเนี่ยมันอยู่ในภพมรณะ ชาวลัคนาเมษดูเรื่องความรักดีๆนะ มันมาทั้งรักทั้งหลงเลยเช่นชอบใครคนใดคนหนึ่งไอ้หาแต่แม่งวุ่นวายกับเรื่องเงินกูชิบหายเลยคือต้องให้กูเดือดร้อนนู่นเดือดร้อนนี่อะไรอย่างเนี้ยไม่รู้ว่ามาหลอกหรือเปล่าแต่ก็ดูให้ดีก็แล้วกัน นะครับนี่คือชาวลัคนาราศีเมษหรือพบรักที่เปิดเผยไม่ได้ นะครับเปิดเผยไม่ได้ นะฮะแล้วอาทิตย์ไปเล็งรักเนี่ย แม่งอาจจะโวโวเยเยกันไปแล้วก็ได้เออรู้จักป่ะโวโวเยเยอ่ะอืม รู้จักป่ะเออ เนี่ยใครเนี่ยรู้จักไหมโวโวเยเยอ่ะใครเนี่ยคุณจักริดรู้จักเปล่าโวโวเยเยอ่ะ หืม เคยเซเนี่ย <laughs> เออนั่นแหละ นะ อาจจะพบคบใครและพบไม่เปิดเผยก็ได้เพราะว่าอาทิตย์ไปเล็งลักก็ทำให้มันร้อนรุ่มหน่อยนี่ผมอ่านจากดาวอย่างเดียวนะคะอืม ฉะนั้น สิ่งที่ดาวอาทิตย์ย้ายไปเล็งกับมฤตยู ย้ายไปเล็งลักของเมษเนี่ยเมษก็จะอยู่ไม่ค่อยสุขนะอยู่ไม่ค่อยติดที่นะหาเรื่องไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาบางคนก็อยากจะย้ายงานบางคนก็อยากจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อีกอย่างเรื่องความรักเมื่อกี้บอกไปแล้วนะ เออเหมือนกับต้องไปคบใครแต่แบบไม่ค่อยสมหวังนักอ่ะต้องปิดปิดบังๆอ่ะ อืมหรือบางทีไปแล้วแบบว่า ไอ้ โวโวเยเยกันไปแล้วกลัวจะเดือดร้อนขึ้นมานี่แหละชาวเมษล่ะอืม ไม่รู้มันเดือดร้อนหรือมันไปทำเขาเดือดร้อนก็ไม่รู้นะอ้าว นะฮะเออ นะ อะไรเนี่ย คุณอะไรวะเฮ้ย คุณประภาสิริโสดไม่คิดเลยค่ะแล้วก็หัวเราะมาเลขห้าสามตัว นะฮะเมื่อคุณประภาสิริเขาบอกว่าโสดไม่คิดเลยค่ะคุณจักริดก็เข้าตามมาติดๆเลยนะครับอย่างทันควันนะครับบอกว่า ผมไม่เชื่อแล้วก็หัวเราะเลขห้าหลายตัวเลยเออ อะไรเนี่ยอาจารย์เข้าห้องน้ำเถอะ จะมายุ่งอะไรกับฉันวะเฮ้ยจะเข้าห้องน้ำหรือไม่เข้าห้องน้ำเนี่ย เออ นะบางทีก็อาจจะฉี่ตรงนี้เลยก็ได้เพราะมันขี้เกียจเดินเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมานะคะ วิภารัตน์อะไรเนี่ยมิถุนดูให้หน่อยค่ะ เขาดูกันไปชาติหนึ่งแล้วมันจะรู้เรื่องโอเคนะ <laughs> เดี๋ยวมาแป๊บเดียวเดี๋ยวมานะ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล